หาเสียงเลือกตั้งอบต.กรณีที่ผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครนายกหรือสมาชิกสภาก็ตามนะครับในห้วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนครบวาระเนี่ย มีการหาเสียงประเภทใดบ้างที่เราจะต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับคุณผู้ชม คำตอบนะครับก็คือ สี่ เรื่องที่เราจะต้องแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับก็คือหนึ่ง ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง เราจะให้ใครมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย ก็ต้องแจ้งเสียก่อนนะครับสองก็คือการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์นะ อันนี้นะครับเราจะต้องแจ้งก่อนที่จะไปดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งทางสื่อออนไลน์ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สาม การใช้พาหนะในการหาเสียงไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือพาหนะอื่นใดที่เราใช้ในการหาเสียงนะครับและ สี่นะครับ การจัดสถานที่หรือเวทีในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้ง นี่คือสี่เรื่องก่อนที่เราจะไปดำเนินการที่เราจะต้องแจ้งก่อนนะครับคุณผู้ชมทีนี้เราลงเจาะรายละเอียดลงไปนิดหนึ่งนะครับว่าในแต่ละประเภทเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง อของ สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เขากำหนด ในสี่เรื่องที่เราต้องแจ้งต้องแจ้งนะครับก็คือ ในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนั้นเขาหมายถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจึงจะ ว่าจ้างให้เข้ามาเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งได้ โดยผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะครับ เราจะต้อง มาช่วยในการหาเสียงโดยเราจะต้องระบุในเรื่องของค่าตอบแทนหน้าที่ต่างๆที่เราจะมอบให้เขาช่วยในการหาเสียงและจะต้องแจ้งต่อ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเสียก่อนนะครับ ต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องกำหนดอัตราค่าตอบแทน แล้วก็กิจกรรมหรือลักษณะที่จะให้เขาไปช่วยในการหาเสียงนะครับแล้วก็ แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวถ้าเป็นสามีภรรยาหรือบุตรอันนี้ไปช่วยหาเสียงได้โดยที่ไม่ต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็ไม่ต้องคิดค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมานะครับ การหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะต้องแจ้งก่อนนะมีอะไรบ้างเช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชันอีเมล เอส เอ็ม เอส หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆทุกประเภทเลยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับพาหนะนะครับ กฎหมายกำหนดในมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สาม ว่าการใช้พาหนะต่างๆในการหาเสียงเลือกตั้ง ตรงนี้เนี่ยจะต้องแจ้งรายละเอียดให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือสถานที่หรือเวทีในการหาเสียงโฆษณาเราจะจัดเวทีจัดสถานที่ในการหาเสียงเนี่ยต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบก่อนและนี่คือในสี่วิธีการหาเสียงที่เราจะต้องแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนก่อนที่จะไปดำเนินการนะครับ